นะครับโอเคมารีวิวนะครับให้ดูรถเกี่ยวนวดข้าว เป็นยันม่า ca11155 นะครับผม3สูบดีเซล16แรงม้าของยันม่านะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่น2แถวรองกระสอบนะครับ2แถวรองกระสอบมี swing driver ให้ด้วยครับ2แถวแล้วก็มี swing driver ช่วยเกี่ยวข้าวล้มนะครับผมนะ ก็สวยงามนะครับผมตัวช่วงล่างสูงใหญ่นะครับเกี่ยวข้าวนาปีได้นะปังได้ประมาณ1.50 เมตร 1.60 เมตรเลยนะครับ ตัวเครื่องยนต์ชั่วโมงการใช้งาน326ชั่วโมงนะครับผมนะ มีระบบเผาหัวมีเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับนี่คันโยกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ตัวนี้เป็นตัวยกนายกขึ้นยกลงนะครับผม เกียร์จะมีให้เกียร์ให้เลือก3 speed นะครับ นะเกียร์1เกียร์ช้าแล้วก็เกียร์กลางแล้วก็เกียร์ speed เร็ว แล้วก็เดินหน้าถอยหลังจะเป็น auto นะครับ N แล้วก็1 2 3นะครับตัวนี้เป็นคันเร่ง ตัวนี้เป็นคันเร่งนะครับผมแล้วก็ตู้นวดจะเป็นตัวนี้ ตัวนวดตัวเกี่ยวจะเป็นตัวนี้นะครับดันมาเป็นตัว Z อย่างนี้เลยตัวนวดตบมาปุ๊บเป็นตัวเกี่ยวอย่างนี้เลยนะครับ นะโอเคแล้วตัวนี้เป็นตัวปรับคอรวงนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ปรับความเร็วของตัวเกี่ยวข้าวนะครับ โอเค เบลมาครับ ขับเดินหน้ามาเลยนะครับเดี๋ยวให้ลูกน้องขับมา ขับเดินหน้ามา เร่งเครื่องหน่อย เร่งเครื่องเร่งเครื่อง เร่งเครื่องได้แล้วครับผม มาเดินหน้ามาตรงมาเลยนะครับ เร่งเครื่องอีกเร่งเครื่องอีก นี่ครับรถใหญ่นะครับผมใหญ่พอประมาณนะครับใส่แล้วก็ว่าตอนเดียวได้นะครับสภาพสวยมากนะครับผม รถเกี่ยวข้าวนวดข้าวคอรวงของยันม่านะครับผม ca155 นะครับผม มี swing driver ด้วยนะครับ เทข้าวได้2กระสอบนะครับ ดูช่วงล่างนะครับผม ช่วงล่างใหญ่นะครับผม มีระบบ ใส่ข้าวได้2กระสอบนะครับเครื่องยนต์3สูบ เครื่องยนต์3สูบดีเซลนะครับนี่3สูบดีเซล นะครับระบบสับฟางก็ได้ไม่สับฟางก็ได้นะครับผม โอเค เอาลง